วันนี้นะคะเราจะมาชงเผือกหอมสูตรเข้มข้น ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ โดยเริ่มจากการชั่งน้ำหนักผงเผือกหอมให้ได้ ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ ในคลิปนะคะเราได้ทำการชั่งแล้วนะคะ ได้ประมาณ หนึ่ง ช้อนกับอีกครึ่งช้อนนะคะต้นทุนผงเผือกต่อแก้วนะคะ ถ้าเราใส่ ยี่สิบสี่ กรัมจะได้ เอ่อ ต้นทุนประมาณ สี่ บาทค่ะ ถ้าไม่อยากชั่งตวงนะคะ เพราะว่าดูยุ่งยากเกินไปนะคะ ให้กะเอาตามคลิปเลย นี่ค่ะ ใส่ไป หนึ่ง ช้อน แล้วก็อีกครึ่งช้อนนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำร้อนนิดหน่อยนะคะ พอที่จะคนได้หลังจากนั้นเราก็ใส่ครีมเทียมนะคะ หนึ่งช้อนพูนเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อน นี่ หนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ ใส่ลงไปหลังจากนั้นก็ใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่น ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร เทลงไปเลย ตามด้วยนะคะ นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อนให้ได้ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ มันจะพอดีกับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการทราบต้นทุนต่อแก้ว เพื่อที่จะนำไปขาย เราได้คำนวณต้นทุนไว้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมสามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ให้พูนๆ แล้วก็เตรียมตีฟองนมนะคะ เราจะใช้นมสดของเมจินะคะ ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตีนะคะเราจะตีฟองนมนะคะให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็เทผงเผือกนะคะ ปิดฝาแล้วก็เทฟองนมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำน้ำเผือกหอมนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ของเรานะคะ ใส่หลอดแล้วก็ใส่ถุงนะคะ เสิร์ฟลูกค้าเลย แก้วนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ